พริก มะนาว มะเขือ มีอาการ ใบเหลือง ใบจุด ใบด่าง ต้นแคระแกน ต้องรีบแก้ไข ไม่งั้นจะขยายเป็นวงกว้าง สาเหตุมาจากโรคเชื้อรา เชื้อราจะเข้าไปทำลายทุกส่วนของต้นพืช เมื่อพืชได้รับโรคเชื้อรา ใบก็จะแสดงอาการก่อนส่วนอื่นๆ คือมีอาการใบเหลือง ใบด่าง ใบหงิกงอ ผิดรูป เจอใบเสียๆแบบนี้ต้องเด็ดทิ้งเลยนะคะ กิ่งไหนที่เป็นเยอะ แนะนำให้ตัดทิ้งไปเลย เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดแตกใบใหม่ออกมา วันนี้แม่อ้อยก็จะมากำจัดเชื้อราที่ต้นมะนาว พริกและมะเขือ โดยใช้เบกกิ้งโซดา น้ำยาล้างจาน และยาพารา ยาพาราใช้แค่1เม็ด ก่อนใช้เราต้องบดให้ละเอียดก่อน ยาพาราจะช่วยบำรุงให้พืชผักโตเร็ว แข็งแรง และมีภูมิต้านทานต่อโรคได้ดี ใส่เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชาตามลงไป เติมน้ำลงไป 1 แก้ว คนละลายให้เข้ากัน เบกกิ้งโซดาเป็นสารประกอบที่มีค่า pH เป็นด่าง เมื่อเพิ่มค่า pH ก็จะทำให้มีปริมาณด่างเพิ่มขึ้น คุณสมบัตินี้เบกกิ้งโซดาจึงเป็นสารกำจัดเชื้อราได้เป็นอย่างดี ใส่น้ำลงไปในกระบอกฉีด 2 ลิตร เทส่วนผสมลงไป ใส่น้ำยาล้างจานประมาณ 1 ช้อนชา น้ำยาล้างจานนอกจากจะเป็นสารจับใบแล้ว ยังมีฤทธิ์ลดแรงตึงผิว ทำให้ขี้ผึ้งที่เพลี้ยแป้งที่คลุมตัวเสียไป และหายใจไม่ได้ เพลี้ยก็จะฝ่อแห้งไปและตายในที่สุด จากนั้นก็นำไปฉีดให้ทั่วทั้งต้น เน้นบริเวณใบ ฉีดพ่นทุกๆ 3-5 วัน เวลาที่เหมาะในการฉีดพ่นคือช่วงเช้า เพราะเป็นช่วงที่ปากใบเปิด พืชจะได้รับสารอาหารทันที อาการใบเหลืองใบจุดใบด่างก็จะค่อยๆหายไป ลองนำวิธีนี้ไปใช้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่อ้อย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ